วันนี้ผมจะนำเสนอเรื่องขั้นตอนการจัดหาและการตัดสินใจซื้อ ขั้นตอนการจัดหา คือการเลือกซัพพลายเออร์เพื่อซื้อสินค้าและบริการได้อย่างมีคุณภาพ ราคาสมเหตุสมผลสามารถจัดส่งสินค้าและบริการได้ตรงตามเวลาที่กำหนดไว้ หากบริษัทซื้อสินค้าบริการจากซัพพลายเออร์ที่ไม่มีศักยภาพเพียงพอ ผลที่ตามมาก็คือ ความเสี่ยงในการจัดส่งสินค้าที่ด้อยคุณภาพและล่าช้า ส่งผลให้ลูกค้าไม่พอใจและขาดความเชื่อมั่น โดยมีขั้นตอนการจัดหาดังนี้ เจ็ด ขั้นตอนการจัดหาตามหลักสากล ขั้นตอนที่หนึ่ง กำหนดหลักเกณฑ์ในการประเมินซัพพลายเออร์ คือควรกำหนดในการประเมินซัพพลายเออร์ให้ชัดเจนว่าคุณจะเลือกประเมินเขาในด้านใด เช่น เรื่องคุณภาพ เรื่องต้นทุน และเรื่องศักยภาพหลาย ๆ ด้าน สอง สรรหาและสกรีนซัพพลายเออร์ การสรรหาสกรีนซัพพลายเออร์ คุณควรหาอย่างน้อย สาม ซัพพลายเออร์ เพื่อนำมาเปรียบเทียบกัน ยิ่งคุณหาเยอะ คุณก็จะมีตัวเลือกที่เป็นไปได้มากขึ้น สาม หาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประเมินซัพพลายเออร์ คือดูหลักฐานการเงินย้อนหลังของซัพพลายเออร์ ว่ามีผลประกอบการเป็นอย่างไร มีความมั่นคงทางการเงินมากน้อยเพียงใด จากนั้นก็เริ่มขั้นตอนของการประเมินผลซัพพลายเออร์ สี่ ทำการวิเคราะห์ สวอต ของซัพพลายเออร์ วิเคราะห์สถานการณ์ของซัพพลายเออร์และกระบวนการทำงานผ่านการวิเคราะห์ทั้ง สี่ ปัจจัย ได้แก่ จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และความเสี่ยง ห้า บันทึกผลการประเมิน คือบันทึกผลการประเมินซัพพลายเออร์ไว้ในระบบของคุณ เพื่อที่จะไว้อ้างอิงในการประเมินซัพพลายเออร์ในรอบถัดไปว่าคุณจะหาซัพพลายเออร์รายใหม่ หรือว่าจะพัฒนาซัพพลายเออร์รายเดิม หก แจ้งผลการประเมินกับซัพพลายเออร์ แจ้งผลประเมินกับซัพพลายเออร์ทั้งรายที่ผ่านและรายที่ไม่ผ่าน ไม่ว่าจะเพราะสาเหตุอะไร ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่เจ็ด การพัฒนาซัพพลายเออร์ คือการพัฒนาซัพพลายเออร์เพื่อให้ซัพพลายเออร์สามารถผลิตสินค้าที่มีคุณภาพได้ตรงตามความต้องการ การพัฒนาซัพพลายเออร์อาจจะเริ่มจากการพัฒนาศักยภาพซัพพลายเออร์ เช่น การพัฒนาสินค้าไปด้วยกัน ต่อมาการตัดสินใจ คือการเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดจากหลาย ๆ ทางเลือก เพื่อให้องค์กรได้ประโยชน์สูงสุด และไม่มีความเสียหาย หรือมีก็น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ การตัดสินใจนั้นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกองค์กรในการแก้ไขปัญหาต่าง ๆ และตัดสินใจว่าจะใช้วิธีการหรือเครื่องมือ หรือใครมาแก้ไขปัญหานั้น การตัดสินใจที่ดีนั้นมีขั้นตอนการตัดสินใจ ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง กำหนดขอบเขตความสำคัญของการตัดสินใจ คือผู้ที่ต้องการตัดสินใจต้องสามารถรับรู้และระบุได้ว่าอะไรคือเป้าหมายหรือผลลัพธ์ที่อยากได้จากการตัดสินใจครั้งนี้ สอง รวบรวมทางเลือกทั้งหมดที่มีออกมา คือเพื่อหาว่าทางเลือกอะไรที่จะเป็นไปได้ และเป็นข้อมูลเพิ่มเติมในการตัดสินใจให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด สาม ศึกษาและกำหนดขอบเขตแต่ละทางเลือก คือศึกษาทางเลือกในการตัดสินใจว่ามีประโยชน์ ข้อดีข้อเสีย หรือความเสี่ยงอะไรบ้าง สี่ ตัดสินใจทางเลือกที่ดีที่สุด คือตัดสินใจทางเลือกที่ดีที่สุดณตอนนั้น ตามทางเลือกที่ได้ศึกษามาทำให้องค์กรได้ประโยชน์สูงสุด บางครั้งหากมีทางเลือกที่ดีพอๆกัน ผู้ทำการตัดสินใจอาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจอีกด้วย สุดท้าย ห้า ประเมินการตัดสินใจ หลังจากการตัดสินใจไปแล้วในแต่ละครั้ง ให้ประเมินผลการตัดสินใจนั้นด้วย เพื่อเรียนรู้และนำมาเป็นบทเรียนในการตัดสินใจในครั้งต่อไป